ค้นเจอลิงก์แรกก็คลิกเลย น้อยครั้งที่จะไล่ไปถึงหน้า สอง สาม สี่ เพราะแบบนี้ทุกแบรนด์จึงพยายามทำให้เว็บไซต์ที่ตัวเองดูแลอยู่ในสายตาผู้ใช้ สูตรลับไม่ยากภายใต้อักษรภาษาอังกฤษ สาม ตัว เอส อี โอ หรือ Search Engine Optimization ดันอันดับเว็บไซต์ทะยานติดหน้าแรก Google ไม่ว่าจะเป็นการจับคีย์เวิร์ด สอนโปรโมท ปรับแต่งคอนเทนต์ เอาใจโปรแกรมอัตโนมัติ อ่านแล้วถูกใจ คัดเลือกขึ้นไปแสดงแย่งชิงตำแหน่งบรรทัดแรกของหน้า นานาวิธีการที่ทุกเว็บไซต์ไล่ตามดวงดาว ไม่ลุยทำเองก็ยอมควักจ่ายจ้างขุนพลนักโซเชียลมาร์เก็ตติ้งวางแผนจัดการ สมรภูมิ เอส อี โอ จึงแข่งขันกันเข้มข้น เน้นอันดับนำคุณภาพเนื้อหา Google Search เห็นท่าไม่ได้การประกาศปรับอัลกอริทึมครั้งใหญ่ Helpful Content Update กรองเว็บไซต์ที่มัวหลง เอส อี โอ แต่ Low Quality คัดลอกจากเว็บอื่น ยัดเยียดคำสำคัญ
พี่เองอ่ะคนขี้เกียจพอเห็นอะไรขึ้นมาพี่เปลี่ยนไปเลยไม่ไม่คลิก คือไม่ดูแล้ว ปิดปิดแล้วก็ไปทำอย่างอื่น แต่คนที่โดนประจำคือแม่ แม่จะบอกทำไมอ่ะจะดูข่าวนี้แล้วทำไมมันถึงไปเป็นอันนั้นไปขายสมุนไพรหรือ มันถ้าไม่มีให้กดต่อแล้วมันให้อ่านแค่ครึ่งครึ่งเดียวแม่รู้สึกหงุดหงิดว่ามันมาทำไม มันขึ้นมาทำไม มันเพราะอะไรถึงขึ้นมาอะไรเงี้ย เรารับข่าวปกติเนี่ยก็คือทั้งข่าวจริงและข่าวปลอมอยู่แล้ว โดยเฉพาะผู้ใหญ่ และเด็กด้วยอะไรเงี้ย บางอย่างถ้ามีคนช่วยกรองมันก็จะยิ่งปลอดภัย เพราะว่าก็ดีนะ ก็มันจะได้ลดความวุ่นวายของหน้า ตรงคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะของคนที่เล่น เพราะทุกวันนี้อะไรก็ไม่รู้ยุ่งเหยิงไปหมด
กำลังพยายามค้นหาข้อมูลของหนังใหม่เรื่องหนึ่งอยู่ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าพอคลิกลิงก์เข้าไปแล้วดันไปเจอบทความที่เป็นเพียงการรวบรวมรีวิวจากเว็บไซต์อื่นๆมาอีกทีนึงนะคะ ไม่ได้ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าวิเคราะห์ความคิดเห็นของตัวเองลงไปอะค่ะ ทีนี้ผู้ใช้งานอย่างเราก็หวังว่าจะได้เห็นข้อมูลอะไรใหม่ๆ แต่ว่าคลิกลิงก์ไหนลิงก์ไหนข้อมูลก็เหมือนกันหมดค่ะ ต่อไปถ้ามีการอัปเดตอัลกอริทึมเวอร์ชันใหม่แล้ว ผู้ใช้อย่างเราๆก็น่าจะได้เห็นข้อมูลต้นฉบับถูกดันขึ้นมาในอันดับที่สูงขึ้นนะนะคะ รวมถึงก็จะได้เห็นข้อมูลใหม่ๆที่แตกต่างมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ
ข้อมูลที่น่าตกใจคือปัจจุบันคน Gen Z ใช้ TikTok ค้นหาข้อมูลต่างๆ เช่นอาหาร สถานที่ท่องเที่ยวมากกว่า Google แน่นอนว่าผลลัพธ์น้ำหนักเบาในเนื้อหาที่ได้จากแพลตฟอร์มเพื่อความบันเทิง มีผลต่อการรับรู้ พฤติกรรม ทัศนคติที่ต่างไป Google จำเป็นต้องดึงสติพามนุษย์ดิจิทัลกลับสู่สภาพแวดล้อมที่น่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นจุดแข็งของแพลตฟอร์มมาตลอดกว่า ยี่สิบ ปี คอนเทนต์ยังสำคัญเสมอ เรื่องราวที่มีประโยชน์คือจิ๊กซอว์สำคัญดันให้เว็บไซต์ปรากฏในหน้าแรกง่ายขึ้น ยิ่งนำเสนอเว็บไซต์คุณภาพมากเท่าไหร่ ผู้ใช้ก็ยิ่งไว้วางใจกดเข้าใช้งานมากขึ้นเท่านั้น กลับกันหากเว็บไซต์ดังกล่าวเป็นเนื้อหาผลิตซ้ำ ก็เตรียมถูกลบออกจากฐานข้อมูลของ Google ได้เลย เบื้องต้น Google ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดว่ามีวิธีแยกแยะเนื้อหาสองประเภทอย่างไร หากก็แนะนำให้สร้างเนื้อหาแบบ People First ตั้งธงมอบประโยชน์ต่อผู้อ่านแทนเนื้อหาแบบ Search Engine First เน้นดัก traffic เพียงแนวโน้มที่ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์คือการเพิ่มเติมเครื่องมือชนิดใหม่ที่เสถียรกว่ามาคำนวณอันดับของเว็บเพจ การลบเนื้อหาที่เจ้าตัวรู้อยู่แก่ใจว่าไม่มีคุณภาพออกไป อาจช่วยให้เนื้อหาอื่นของเว็บเดียวกันมีอันดับดีขึ้นได้ อัลกอริทึมแบบใหม่จะเริ่มใช้ก่อนในคอนเทนต์ สี่ ประเภท ได้แก่บทความสอนออนไลน์ บทความด้านศิลปะและบันเทิง บทความด้านการช้อปปิ้ง และบทความเกี่ยวกับเทคโนโลยี เพราะถือเป็นคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์มาสำหรับ Search Engine มากที่สุด และมีแนวโน้มสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากเช่นกัน การอัปเดตใหม่จะเริ่มโฟกัสที่เนื้อหาภาษาอังกฤษ ก่อนจะทยอยขยับขยายไปยังภาษาอื่นต่อไป ชุดาลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน